สวัสดีครับ วันนี้นะครับเมนูที่เซนจะมาทำเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่เรียกว่าหมูหมูมากๆเซนก็จะมาทำ3จานเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเมนูวันนี้คืออะไร วัตถุดิบนะครับที่จะนำมาใช้ในวันนี้เนี่ยคือ หมูนุ่มปรุงรสพริกไทยดำหมูนุ่มปรุงรสน้ำมันงาแล้วก็หมูนุ่มปรุงรสจากซุปเปอร์เชฟนะครับหมักเข้าเนื้อนุ่มรสชาติเข้าเนื้อแน่นอนครับผม และเมนูนะครับที่เราจะทำในวันนี้ก็คือหมูนุ่มปรุงรสผัดพริกไทยดำ ถ้าคนชอบกินพริกไทยดำนะครับผมก็จะใส่พริกไทยดำเพิ่มลงไป นี่ครับเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับง่ายมาก น่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วเอาไหมยังควันขึ้นอยู่เลย นี่น่ากินมากๆนะครับ เมนูที่2นะครับที่จะใช้เนี่ยก็คือหมูนุ่มปรุงรสน้ำมันงาเมนูสำหรับคนที่ชอบ healthy นะครับผม เสร็จแล้วนะครับเมนูสลัดหมูนุ่มปรุงรสน้ำมันงาสำหรับคนที่ชอบกิน healthy นะครับผม เมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูหมูนุ่มปรุงรสผัดเปรี้ยวหวานก่อนอื่นเราต้องทำตัวน้ำซอสนะครับซึ่งก็เป็นมะเขือเทศ นี่เป็นน้ำตาล white vinegar หรือน้ำส้มสายชู soy sauce คนให้เข้ากัน เราก็จะต้องเอาเนื้อหมูเนี่ยชุบในตัวแป้งนะครับเราก็จะหยิบเป็นชิ้นๆนะครับพยายามเอาน้ำลงไป เราชุบเนี่ยเพราะว่าเวลาเราคลุกตัวซอสมันก็จะซึมเข้าไปในตัวแป้งและทำให้มีรสชาติที่ดีขึ้นเราก็จะหมักลงไป หลังจากที่เราทอดรอบแรกนะครับเราต้องทอดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันมีความกรอบ เราจะเปิดไฟแรงเลยนะครับ เราจะลงแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วเราก็ขึ้นเลย เสร็จแล้วนะครับเมนูหมูนุ่มปรุงรสผัดเปรี้ยวหวาน น่ากินมากๆ เดี๋ยวเซนจะมาชิมนะเริ่มจากนี่เลยพริกไทยดำ นุ่มมาก หอมกลิ่นพริกไทยดำมากๆอร่อยมากๆครับผมมาเดี๋ยวชิมจานที่2กันหมูนุ่มปรุงรสน้ำมันงานะครับเป็นสลัด dressing นี่ มานี่นะครับ โอ้คำใหญ่จุง หอมกลิ่นงามาก หมูหมักงามาแล้ว แล้วก็น้ำซอสนะครับเอง อร่อยมากครับ มาเรามาชิมเมนูสุดท้ายนะครับหมูนุ่ม ปรุงรสผัดเปรี้ยวหวาน นุ่มมากรสชาติเนี่ยเข้มข้นมากในตัวแป้งเนี่ยซอสมันซึมเข้าไปหมดเลย นอกจากเมนูพวกนี้แล้วเนี่ยทำเมนูไหนนะครับก็อร่อยหมดเพราะว่าหมูนุ่มปรุงรสซูเปอร์เชฟเนี่ยเขาหมักเข้าเนื้อและก็นุ่มมากๆสังเกตไหมว่าทั้ง3เมนูนี้เซนแทบจะไม่ต้องปรุงเลยก็ถ้าใครอยากทำตามนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย